สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับไลน์เกม Line rangers นะครับ วันนี้ผมจะไปจับกบอันต้าแปดดาวที่ห้องทดลอง แล้วก็ไปสมกาช่า หากบโดยใช้กาช่าPointนะครับ ไปกันเลยพร้อมแล้ว มาที่ห้องทดลองรับ มีกบอันต้าแปดดาวอยู่นะครับ ลองดูว่ามันจะออกเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่า พร้อมแล้วไปเลย ยังไม่ออก สี่ร้อยเพชรแปดร้อยเพชร พันหก สามพันสอง หกพันสี่ร้อย หมื่นสองแปดร้อย เหมือนมันล็อกไว้เลยนะผมว่านะ น่าจะล็อกไว้นั่นแหละ เป็นตัวสุดท้ายเลย สองหมื่นห้าพันหกร้อย ล็อก ไปที่กาช่าPointหากบ นี้นะครับ ห้าบวกหนึ่งหนึ่งครั้ง ไปกันเลย ได้หกตัว ขอ กบดำสักตัวก็ยังดีนะ ไม่นี่มาแล้ว โอ้ คุ้มละ คุ้มละ มาสักสองได้ไหมโอ้โห สามดาวดำ อีกสองตัวนะครับ หืม แปดดาว นี่ หมดแล้ว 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 แต่ก็ไม่ ไม่เป็นไรนะครับ ได้ วันนี้ได้สองตัวครับ กบดำ คุ้มอยู่นะ ผมว่า หนึ่งตัวล็อกก่อน ตัวอยู่ไหน สองตัว วันนี้ได้สองตัว ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาดูวิดีโอผม ขอบคุณครับ